ผมมาก็ยังคืนด้วยนะครับผมมาล็อกอินครบเจ็ดวันได้เสื้อนะครับผมมา ล็อกอินครบห้าวันได้ร่มชูชีพล็อกอินครบสามวันได้ อะไรเจ็ดวันนี่แหละครับผมมา โอเคนะครับผมวันนี้ผมจะลาพาไปดูกิจกรรมใหม่นะครับผมมา ก่อนที่ไปดูลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมมา นี่ครับผมมาเป็นกิจกรรมล็อกอินเจ็ดวันสวรรค์ของ ซุปตาร์นะครับผมมาก็ยังคืนด้วยนะครับผมมาล็อกอินครบเจ็ดวันได้เสื้อนะครับผมมา ล็อกอินครบห้าวันได้ร่มชูชีพล็อกอินครบสามวันได้ อะไรเจ็ดวันนี่แหละครับผมมา ต่อมาต่อมาครับผมมาท่อง ท่องโลกซุปเปอร์ตาร์นะครับผมมา S K Y L E R นะครับผมมา เป็นท่องโลกซุปตาร์นะครับผมมาให้เราไปสุ่มโทเค็นกล่องละยี่สิบห้าเพชรเพื่อนำโทเค็นมาแลก ของรางวัลได้นะครับผมมา แปดสิบโทเค็นเป็น ice wall หนึ่งร้อยเป็น ชุดนะครับผมมาแปดสิบก็เป็นชุดเหมือนกันชุดสีดำ ตามนี้เลยนะครับผมมา นี่ครับประมาณนี้ นี่ เป็นประมาณนี้เลยมีกิจกรรม อะไรอีกไหม อ่ะก็ไม่มีกิจกรรมอะไรอีกนะครับผมมา แล้วมีเป็นกิจกรรมแลกเปลี่ยน ฝา เอสนะครับผมมาก็อย่าลืมไปสุ่มกันมาด้วยครับผม อ่า เพียงเราไปสุ่มในร้านค้านะครับผมนำมาแลกเป็นไอวอลนะครับผมมา ไอวอลสีฟ้านะครับ นี่ครับผมมาเป็นไอวอล เป็นไงเท่ไหมล่ะเออดูเอา นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบ คลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมมาสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์